สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP สี่สิบหกขีดสิบหก ครับ อืม จริงๆ อี พี นี้ว่าจะทำสงกรานต์นะครับ แต่เผอิญว่าพอเทศกาลสงกรานต์มาปั๊บ มันกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ เนี่ย มันกลายเป็นการผจญภัยของนักโต้คลื่น แค่ล็อกอินทุกวันเพื่อรับของขวัญมากมาย ความหมายคือห่วย คนนึกว่าจะมีแบบมินิเกมหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบ อืม อันนี้กดรับไปแล้วด้วยนะครับ น้องขันนะครับ อ่า มันใช้เรียกว่าอ่างน้ำนะครับ ก็ใช้กับคุกที่ผู้คุมใดก็ได้ ทำให้เปียกโชก และลดสกินคุกลงไปประมาณสิบนาที ดับเอฟเฟกต์ไฟไหม้ได้ทันที คือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยเหมือนดับไฟให้เพื่อนได้นะครับ คือเอาน้ำสาดเพื่อดับไฟแบบ อย่างโดนโจมตีบ้านไหม้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้อันนี้ดับไฟได้นะครับ แล้วก็ร่มนะครับ เป็นร่มวิเศษเพื่อลบการเปลี่ยนแปลงสกิล ที่ถูกบังคับทั้งหมดและได้รับภูมิคุ้มกันจากเอฟเฟกต์ดังกล่าวเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง คืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็หีบทรัพยากรนะครับ แล้วก็ได้ขันอีกนะครับ แล้วก็ได้ล่ม แล้วก็ได้ทรัพย์ แล้วก็ได้ขัน แต่ถ้าเติมเงินก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ ก็ <laughs> อีโมนี้ดู ดูกวนตีนดีอยู่นะ แล้วทำไมต้องใช้คำว่าศาสตร์ สารหนู ไม่เป็นศาสตร์วะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับ กะว่าจะทำกิจนี้ยาวๆ ซึ่งแบบ อืมหือ คลิปพอเปิดมาปุ๊บไม่มีอะไรเลย โอ้ยจะเตือนใจ ก็ช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เก้าแล้ว ก็อีกสี่วันนะครับ จะสงกรานต์แล้วนะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้เล่นน้ำได้อย่างสนุกนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ทะเลาะกัน ไม่อยู่ในความวุ่นวายนะครับ ขอให้สนุกเป็นความสุขในวันปีใหม่ของไทยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ